สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Dadish กันนะครับ เป็นการผจญภัยของหัวไชเท้านะครับผม หัวไชเท้าสีชมพูนะครับ ต้องตามหาลูกของเขานะครับผม อ่า ไปเลยเริ่มเลยครับ อ่า เจ้า หัวไชเท้านะครับ มีลูกหลายตัวนะครับ มีหลายสีด้วยกันนะครับ พ่อเผลอนอนหลับครับ มีลูกโป่งลอยมา เฮ้ย อะไรลอยมา อะไรลอยมา โอ้พ่อยังหลับอยู่ อ้าว ลูกเดินวิ่งตามลูกโป่งไปแล้ว เอาตื่นมาไม่เจอลูกแล้ว โอ้ย วิ่งตามมาเร็ว วิ่งตามหาลูกครับ เกมนี้ การผจญภัยของหัวไชเท้า เฮ้ย ลูกๆ อย่าเพิ่งหนีไป อย่าเพิ่งหนีไป รอด้วย รอด้วย รอก่อนนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ อ่า ขยับซ้ายขวาเนี่ยครับ ขยับซ้ายขวาครับ เนี่ยเริ่มต้นขยับซ้ายขวาครับ เป็นวิธีการเล่นก่อนครับ อ่า เจอนกครับ แถบ แถบทางด้านขวาก็จะเป็นการกระโดดนะครับผม กระโดดครับ อืม กระโดดไป กระโดดไป กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป อืม กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป กระโดดไป กระโดดขึ้นไป โอเค เจอลูกแล้วหนึ่งคนครับ ว่าไงพ่อ คุณหาฉันเจอเหรอ อ่า คุณอยู่ไม่ไกลนี่ อ่า อ่า ทั้งหมดทั้งปวงของลูกของพ่อน่ะ ฉันนี่เป็นคนที่ขี้เกียจที่สุดเหรอ อ๋อ ดีแล้วที่รู้นะ <laughs> โอ้โห ลูกนี่พูดซะ อ่า โอเคมา ไปต่อครับ ไปครับ กระโดด กระโดดได้สองขั้นครับ โดดสองทีครับ หนึ่ง สองครับ หนึ่ง สอง โอเค ไป สามารถข้ามได้ อ่า เจอลูกอีกคนหนึ่งแล้วครับ โอ้ ว้าว Dad I didn't know you could double jump <laughs> โอ้โห ไม่รู้เลยว่าพ่อ double jump ได้นะ โอ้โห สุดยอดครับ อ่า สุดยอดครับ double jump นี่โคตรเท่เลย ลูกบอกพ่อครับ <laughs> ลูกบอกกับป๊าโอเค ไปต่อครับ นี่ครับ double jump เพื่อกระโดดข้ามไป โอเค อืม อย่า อย่าตก อย่าตกหนามนะ ตกหนามตาย เฮ้ย เอากุญแจก่อน ปุ๊บ กุญแจก่อนครับ กุญแจก่อน อ่า ปลดล็อกได้แล้ว ปลดล็อกได้แล้ว แล้วก็รอ เออเก็บดาว อืม เจอลูกแล้วครับ โอเค นะ โอ้ ไล่พ่อไปอีก อ้าว โอ้โห ไม่ใช่ที่ของพ่อเนี่ย เสียใจ <laughs> โอ้โห ลูกแต่ละคนนี่ โอ้โห นิสัยไม่ดีนะครับ อย่าไปทำตามนะครับผม โอเค ไปครับ อ่า ไปดูอะไรสิ ไหน ดู ดูทางซ้ายก่อนนี่มีอะไร ทางซ้ายมีอะไรเอ่ย มีสถานที่ลับไหม โอ้ ขึ้นไปไม่ได้ครับ ขึ้นไปไม่ได้ ลงมาข้างล่างดีกว่า โอ้ย เข็นได้ เข็นได้ เข็นไป เข็นลงไปก่อน อ่า ทางขวามีดาว มีปริศนาด้วยนะครับผม โอเค อ๋อ ต้องเข็น ปิด ปิดได้ไหม อืม ได้ไหมอันนี้ โอเค เราต้องเอาอันนี้เข้าไป ใช่ไหม โอเค ไป อุ๊ย เอาดาวก่อน อย่าเพิ่งเอาลูก โอเค ได้ดาวแล้ว เจอลูกแล้ว ตัวนี้สีเหมือนพ่อหน่อย อ่า คุณมาทำอะไรที่นี่นี่ อ่า ใช้ชีวิตใน <laughs> ใช้ชีวิตของฉัน <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับ ลูกแต่ละคน ทำพ่อเหนื่อยไหมเนี่ย เฮ้ย เด็กๆหนูๆมาดูก็อย่าทำตามนะครับ เป็นเด็กไม่ดี ไม่ ไม่ดีนะครับ พ่อแม่เหนื่อยนะครับผม โอ้เจอหนามอย่างนี้ครับ เจอหนาม เจอหนามต้องขึ้นไปเก็บกุญแจก่อน โอ้ เก็บไม่ได้ โดดไม่ถึงครับ ต้องขึ้นไปทางนู้นครับ ต้องคอยหลบ อุ้ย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  รอก่อน รอก่อนครับ เก็บกุญแจ ไป อุ้ย เกือบหล่น ลงไปเอาดาวก่อน โอ้โห อืม มีเกม มีด่านลับด้วยครับ สุดยอด ด่านลับก็คือไปเก็บดาวนั่นเอง โอเค เจอลูกแล้ว ลูกสีฟ้าครับ แล้วไงพ่อ ฉันที่มาทำไม โอ้โห กับพ่ออย่างนี้ได้ไง หมายถึงอะไรล่ะ โอเค พูดซื้อยาวแล้วครับผม โอเค ไปครับ เกมชื่อว่า Dadish นะครับ ไปโหลดกันได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับผม อ่า โฆษณาครับ โฆษณามาแล้ว โฆษณามาแล้ว สามารถข้ามได้ครับ กด ด้านซ้ายบน ข้ามไป กดปิดไป โอเค ไปด่านต่อไปต่อครับ ปุ๊บ โผล่มา อืม ปีนขึ้นไป ด้านนี้มีอะไร โอ้ ด้านนี้มีดาวครับ โอ้โห มือต้องแม่นพอสมควร นี่ นี่ มาครับ อ่า เป็นไง โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ไปค่อนข้างลำบาก อืม มาครับ ไป อื้อหือ สุดยอดครับ เป็นไง เซียนนะ แหม เจอลูก คนเดิมไหมเนี่ย โอ้โห นี่ สถานที่นี้ดีจังเลย แต่มันอันตรายลูก โอ้ ฉันรู้นะ มันเท่จริงเลย อ่า โซคูลด้วย สุดยอดครับ เป็นยังไงบ้างครับ เกม Dadish ครับ โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Store ครับผม อื้อหือ เอ้ย โอ้โห เกือบ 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 จะลงไปยังไงล่ะ โอ้โห นี่จะลงไปยังไง สุดยอดครับ ด่านนี้ ต้องกระโดด แหม โอ้โห สุดยอด ทำได้ยังไงครับ ดูครับ มาเจอกันใหม่ โอ้โห สุดยอด นะครับ เด้ง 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 เอ้ย ตายไหม เกือบตาย เกือบตายครับ เกือบตาย โอ้ยเกือบเกือบเกือบครับเนี่ยเป็นไงฝีมือขั้นสุดยอดครับ โอ้มาตายตอนท้ายโอ้โห โอ้ยเสียหน้าเลยครับเสียหน้า ไปครับลงไปใหม่ นี่ นี่เป็นไง โอ้โหรีบไปรีบไปจะโชว์ท่านหน่อยจะโชว์ความเร็วท่านหน่อยอ่าไปลองเล่นกันได้ครับ Dadish นะครับเกม การผจญภัยของหัวไชเท้า นะครับผม เอา <laughs> อ่าไปโหลดกันเล่นได้เลยครับเกม Dadish นะครับผมอ่าสนุกดีสนุกดีทีเดียวนะครับผมเป็นเกมผจญภัยครับ แนวลุยด่านนะครับ นี่ครับ ไปครับเรียบร้อย ลงมาระวังเจอลูกตุ้มนะครับผม อ่าไปไปไป เจอลูกแล้วเรียบร้อยเป็นไงครับสุดยอดแต่ละด่านก็จะยากขึ้นไปเรื่อยนะครับผมอ่า แล้วก็จะมีความ สนุกขึ้นเรื่อยๆครับมีความยากขึ้นเรื่อยๆครับอ่าไปโหลดกันเล่นได้ครับ Dadish นะครับผมใน Google Play แล้วก็ App Store ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ